ดีค่ะ พอเดินมาจากต้นนั้นนะมาเจออยู่ต้นนี้อีกสวย ต้นเล็กๆค่ะ ต้นนี้มองเห็นสีชมพูชัดด้วยค่ะ เริ่มมืดแล้ว แต่ฟ้ายังไม่มืดนะคะ แต่ว่าพอย้อนแสงแล้วจะมืดค่ะ โอ้ สวยจัง มีสีชมพูด้วย สวยจัง รู้สึกต้นนี้จะออกโทนชมพูหลายช่อค่ะ สวย นึกว่ามีอยู่ต้นเดียวนะคะทางเนี้ย สวยจังเลย แบตจะหมดแล้ว แบตจะหมด จะไปถ่ายรูปกับดอกเหลืองๆเลยอดเลยค่ะ แบตก็จะหมดอยู่แล้ว ถ่ายวิดีโอยังไม่ จะสะใจเลยค่ะ จะเก็บกระเทียมป่ากอเนี้ย ก่อนที่จะแก่ ที่เห็นเนี่ยค่ะเนี่ยเป็น ผักกาดหอมป่าทั้งนั้นนะคะ เนี่ย บางคนบอกว่าเหมือน ผักชีใบเลื่อย แต่จริงๆแล้ว ไม่เหมือนนะคะ แต่มองให้เหมือนก็เหมือนค่ะ ลักษณะคือให้ดูตรงเส้นตรงข้างหลังเนี่ยค่ะ พอเอามือลูบมันจะสากๆ แต่แดนเดไลออนหรือเขี้ยวสิงโต เอามือลูบจะไม่สากนะคะ จะไม่มีหนามอยู่ข้างหลังค่ะ นี่ เนี่ยกระเทียม ค่ะ กระเทียมป่าอะไรเนี่ย ไม่ใช่หอมนะคะ กระเทียมใบจะเป็นหยักๆ เสื้อมีแต่ขนแมวอ้อขนหมา อุ้มเมื่อกี้ค่ะเต็มเลย ดูสิผักกาดหอมป่าค่ะ เขียวๆนะ ไปฉีดวัคซีนมา ตอนนี้ยังไม่เจ็บแขนเลย ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 เข็มที่2 ไปฉีดมาแล้ว 5 ชั่วโมงแล้วค่ะ นี่ นี่นะ นี่ค่ะ ดูสิ เยอะเลย ส่วน <laughs> มอเตอร์เครส แก่แล้วค่ะ ขนาดนี้ไม่อร่อยแล้ว จะเห็นเป็นเม็ดเป็นฝักแล้วค่ะ ไม่อร่อยแล้ว แล้วผักกาดหอมป่ายังเยอะอยู่ ตอนนี้อิ่มแล้ว เอาไว้อีก อาทิตย์หน้าถึงจะมาเก็บไปแกง นี่ค่ะ โอ้ ได้นั่งถ่ายวิดีโออยู่กับ เดฟโฟดิลกอเนี้ยค่ะ หลายวิดีโอเลยนะคะ ตอนนี้เขา เริ่มเหี่ยวแล้ว เนี่ยค่ะ คิดถึงเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีมาแล้วก็จาก ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ค่ะ ถ่ายวิดีโอ กับกอเนี้ยหลายวิดีโอเลยล่ะค่ะ <laughs> ถึงไม่อยากแวะมาดูแวะมาดูแล้วก็ สงสารเศร้าใจแบบนี้ค่ะ ที่ยัง สวยๆอยู่ก็ยังมี ปีหน้าพบกันใหม่นะจ๊ะ และนี่เป็นผักกาดหอมป่าที่โตขึ้นมาจากอาทิตย์ที่แล้วเห็นไหมคะ ใบเขาจะเป็นหยัก บางคนพอเห็นตอนนี้อาจจะบอกนี่มันใบเขี้ยวสิงโตนี่ไม่ใช่นะคะ ส่วนนี้ยังเล็กอยู่ ใบก็จะไม่หยักแบบนี้ค่ะ อุ้ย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 จะไหลลง เนี่ยค่ะ นี่ด้านหลังเขาก็จะเป็นหนาม เนี่ยเห็นความต่างเลยนะคะ นี่เป็นพันธุ์จิ๋วสวยจังเลย เหมือนเอื้องหลวงค่ะ อุ้ยสวยจังเลยค่ะ เหมือนกล้วยไม้ สวยมากเลย สวยจัง นี่อีกค่ะ อุ้ยสวยนะเนี่ย สวย นี่เป็นซุกซุกต่อไปจะเก็บซุกนะคะ ตอนนี้แบตจะหมดยังไม่ได้เก็บให้ดูนี่เป็นผักยา นะคะ อันนั้นก็เป็น ลิ้นปี่ฝรั่งนี่ค่ะ ผักยาฮะ จะเรียกเขาว่าดอกสีม่วงตอนนี้ลืมชื่อแล้วอ่ะ ลืมชื่อแล้วค่ะ ใบก็กินได้ ดอกก็กินได้ค่ะ ดอกจะสีเหมือนอัญชันเลย แต่จะคืนๆนะคะ นี่แดนเดไลออนมีดอก ผักกาดนะคะวันหลังจะมาเก็บ ให้ดู วันนี้แบตหมด นี่ก็ผักกาดค่ะ แบตจะหมดค่ะ ส่วนนั้นเป็นดอก watercress ค่ะโอ้ผักต่างๆเยอะนี่ก็ผักกาดนะคะผักกาดอันนี้แหละที่จะมาเก็บให้ดู ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ